นิยายรักโรแมนติกแฟนตาซี เรื่องหุ่นยนต์ที่รัก ตอนจบบทสรุปของความรักระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ ตอนอนาคตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง หลายวันต่อมา ณ ห้องทดลองของคุณเมคิน ห้องทดลองของคุณเมคินคือสวรรค์ของนักวิทยาศาสตร์และวิศวกร เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ล้ำสมัย ถูกออกแบบมาอย่างมีสไตล์ และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผนังห้องถูกบุด้วยกระจกใสขนาดใหญ่ทำให้มองเห็นวิวและท้องฟ้าภายนอกได้อย่างชัดเจน เพดานสูงโปร่ง ติดตั้งไฟ LED ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีและความสว่างได้ตามต้องการ กลางห้องมีโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ ที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตสุดแข็งแรง บนโต๊ะเต็มไปด้วยจอแสดงผลโฮโลกราฟิกที่แสดงข้อมูลต่างๆ มากมาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน และเครื่องมือสำหรับการทดลองวิจัยที่หลากหลาย รอบๆโต๊ะมีตู้เก็บสารเคมีและอุปกรณ์ต่างๆ เรียงรายอยู่อย่างเป็นระเบียบ ที่ผนังห้องทั้ง4ด้าน เต็มไปด้วยโครงร่างแผงวงจร และผังโปรแกรมหุ่นยนต์เสมือนจริง ที่คุณเมคินคิดค้นขึ้นมา ซึ่งสองฝั่งแรกนั้นเป็นโปรเจกต์ Complete ที่กำเนิด AK2 ส่วนอีกสองฝั่งเป็นวงจรของโปรเจกต์ใหม่ที่คุณเมคินวาดโครงร่างเอาไว้ โดยให้ AK2 เป็นผู้ช่วย และในขณะที่คุณเมคินและ AK2 กำลังง่วนอยู่กับกองเอกสารของผังวงจรที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ เสียงข่าวประจำวันจากทีวีแขวนผนังในห้องทดลองก็ดังก้องขึ้นคฤหาสน์สุดหรูของเจมส์คอร์ปอเรชั่นกับลูกชาย ถูกไฟไหม้เผามอดทั้งหลัง แต่สองพ่อลูกหนีไฟออกมาได้ และตำรวจยังได้ค้นเจอสิ่งเสพติดชนิดร้ายแรง และสิ่งผิดกฎหมายอีกเป็นจำนวนมาก ที่เขาสองพ่อลูกซุกซ่อนเอาไว้ที่ในห้องลับใต้ดินทำให้สองพ่อลูกถูกจับขังคุกตลอดชีวิต เมคินและเคทูยืนฟังข่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความสะใจเมื่อได้ยินข่าวนั้น คุณเมคินเหลือบสายตามองอเคทูแวบหนึ่งก่อนจะพูดว่าเรื่องยาเสพติดฉันไม่มีประเด็นสงสัยนะ แต่เรื่องไฟไหม้เผาวอดทั้งหลังเนี่ยฝีมือนายใช่ไหมอเคทูคุณเมคินถามอเคทูเชิงกระเซ้าเย้าแหย่ผมว่าเขาเพียงแค่ต้องการได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำลงไปอเคทูกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชานายรู้จักเวรกรรมด้วยใช่ไหมโรบอทคุณเมคินเย้าพลางยิ้มอ่อนโยนให้เขาอเคทูยิ้มตอบพร้อมพยักหน้านายมันก็เป็นเสมือนลูกชายของฉันอีกคนหนึ่งนะอเคทูคุณเมคินกล่าวอย่างอ่อนโยนเหมือนพ่อลูกคุยกันพลางมองลงลึกเข้าไปในดวงตาสีฟ้าประกายคู่นั้นของอเคทูอเคทูพยักหน้าเขาส่งยิ้มบางๆให้คุณเมคินก่อนที่เขาทั้งคู่จะหันไปมองภาพถ่ายของลิลดาที่ติดอยู่บนฝาผนังภาพนั้นเธอกำลังยิ้มสดใสให้พวกเขาซึ่งชายหนุ่มทั้งสองกำลังจะทำให้รอยยิ้มนั้นได้กลับมามีชีวิตชีวาและทำให้สุภาพบุรุษทั้งสองคนได้มีความสุขขึ้นอีกครั้งจบบริบูรณ์ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ฟัง ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับนิยายรักโรแมนติกแฟนตาซีเรื่องหุ่นยนต์ที่รัก ซึ่งมีทั้งหมด 10 ตอน และบทสรุปทิ้งท้ายอีก1ตอน ซึ่งบทสรุปเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้คุณผู้ฟังไปจินตนาการต่อเอาเองได้ว่าโปรเจกต์ใหม่หุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ตัวต่อไป อาจจะเป็นรินลดาที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งในร่างของหุ่นยนต์เสมือนมนุษย์ เช่นเดียวกับ AK2 เพื่อเติมเต็มชีวิตให้กับคุณเมคินผู้เป็นพ่อ และ AK2 ผู้เป็นที่รัก หวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบ หรืออยากให้เราทำเรื่องแบบไหนอีกก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะคะ เราพร้อมปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับนิยายเรื่องใหม่เร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ